เอาละครับ สัปดาห์นี้เรามาติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์แล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับวันนี้ครับแมนยูเนี่ยประเดิมสนามด้วยการใช้กุนซือใหม่ป้ายแดงถึงแม้ว่าจะเป็นกุนซือชั่วคราวก็แล้วแต่นะครับไมเคิลคาริกต้องเจอกับงานหนักเรือใบสีฟ้า ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆแล้วครับที่สำคัญได้ตัวอย่างเซเมนโยริมเส้นเข้ามาและทำประตูได้ 2 นัดติดต่อต่อเนื่องกันเลยนะครับ รวมไปถึงยังมีเอลิงเบราท์ฮาร์แลนด์และก็ยังมีทางด้านของฟิลโฟเดนอ่ะเกมนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันได้นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ โดยการกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะครับ ทุกท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ เรามาดูทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่านะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ทางด้านของไมเคิลคาริกเนี่ยเข้ามาเป็นกุนซือชั่วคราว ก่อนที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะหาโค้ชใหม่ได้นะครับ คือต้องดูแบบนี้ครับคาริกเนี่ยเคยคุมทางด้านของแมนยูเป็น caretaker manager มาก่อนหน้านี้เนี่ยแต่เปอร์เซ็นต์หรือว่าการคุมทีมเนี่ยมันวัดยากมากครับ เพราะว่าเล่นไปแค่ 3 นัดเท่านั้นเองในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เอาชนะไป 2 เกม แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันคุมแค่ 12 วันนะครับ แต่หลังจากนั้นครับมาคุมทีมมิดเดิลสโบรครับคุมถึง 136 เกมด้วยกันนะครับ แล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 63 เกม แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับไมเคิลคาริกเนี่ยนะฮะนั่นก็คือระบบ formation ที่เจ้าตัวใช้ในช่วงที่อยู่กับ Middlesbrough เนี่ยนะครับ ซึ่งระบบที่ถูกใช้งานมากที่สุดคือหลัง 4 นะ คือหลัง 3 เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลย มีแค่ 5 เกมเท่านั้นที่ได้ใช้การเล่นแบบรูปแบบหลัง 3 นะครับ ซึ่งแน่นอนที่เหลือเล่นหลัง 4 หมดนะครับ 4-3-3 4-4-1-1 นะครับ หรือว่า 4-4-2 นะครับ และที่ใช้มากที่สุดเลยก็คือ 4-2-3-1 นั่นเอง นั่นหมายความว่ามาครั้งนี้เนี่ยทางด้านของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไมเคิลคาริกเนี่ยได้คุยกันเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะว่าอ่ะจะใช้แนวรับแบบนี้นะ เล่น formation นี้นะ มาในทิศทางแบบนี้ถือว่าจูนกันได้ แล้วก็เรื่องของการคุยกันตกลงกันใน condition ต่างๆเนี่ยมันไม่ซับซ้อนมากจนเกินไป แต่ถ้าดูระบบนี้เนี่ยนะครับสำหรับไมเคิลคาริกจะสามารถใช้ใครในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บ้างในขณะนี้ ถ้าย้อนไปดูเนี่ยในระบบนี้ล่าสุดเลยนะ ในยุคของรูเบนอาโมรีมที่ใช้ แล้วก็ยุคเอริกเทนฮากที่ใช้ในระบบ 4-2-3-1 เนี่ยมีใครนะครับ หลัง 4 คนเนี่ยถ้ารูเบนอาโมริมเนี่ยเพิ่งจะมาใช้ก่อนที่เขาจะ ถูกเปลี่ยนแปลงออกไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นลุคชอ ดาโล เฮเว่น มาติเนส ซึ่งเกมนั้นเจอกับวูฟไงเสมอกันไปนะครับแล้วก็มีคาเซมิโร่ตรงกลางอุกาเต้นะครับแนวรุกดอกูเซิร์กซี เซสโกแล้วก็มาเตียสคุนยาซึ่งยังไม่ได้เอ็มบวยโมกลับมานั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับล่าสุดเลยจากภาพนะครับมีการยืนยันออกมาจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอามัด ดิยาโลครับแล้วก็ทางด้านของเอ็มบวยโมเนี่ยกลับคืนสู่สนามซ้อมภายใต้การคุมทัพของไมเคิลคาริกในการฝึกซ้อมครั้งแรกแล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดของแมนยูนะครับเพราะว่าจะลงสนามในเกมเจอกับทางด้านของแมนซิตี้ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากเรามาดูนะระบบที่คาริกจะใช้อย่างที่บอกไป 4-2-3-1 เนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่าทิศทางนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยรอคอยนะครับคู่เซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าใครจะเป็นคู่แรกที่ลงสนามแต่เอาแน่ๆแหละทางด้านของเดลิกเนี่ยเจ็บนะครับซึ่งคาดว่าเนี่ยนะครับผู้รักษาประตูก่อนนะครับแน่ๆแหละเป็นทางด้านของลัมเมนนะครับแล้ว back four นะครับลุคชอจะเล่นอยู่ทางด้านซ้ายนะจากการคาดการณ์นะครับทางด้านของด้านขวานี่ก็จะเป็นดาโลนะครับมันไม่มีอะไรให้เลือกมากกว่านี้นะขณะที่คู่ตรงกลางคาดว่าน่าจะเป็นมาร์ติเนสแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้อาจจะเป็นโยโรหรืออาจจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวหรือเฮเว่นก็แล้วแต่นะครับส่วนคู่กลางเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีคาเซมิโร่อยู่แล้วล่ะครับแต่อีกคนนึงเนี่ยก็หวังว่าทางด้านของไมเคิลคาริกเนี่ยจะใช้ทางด้านของไมนูนะครับแต่ถ้าไม่ใช้ไมนูเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าก็คงจะต้องหันมามองอุกาเต้ส่วนแนวรุก4คนเนี่ย 4-2-3-1 เนี่ยกลับมาครบหมดแล้วคุณย่ายืนซ้ายได้เลยนะครับขณะที่ทางด้านขวาจะเป็นเอ็มบวยโมครับแล้วก็มีบรูโน่เฟรนันเดสเนี่ยคอยปั้นเกมส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นเบนจามินเซสโก้ล่ะครับโอ้โหต้องบอกแล้วครับว่าชุดนี้เนี่ยก็ใหญ่จัดเต็มสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการกลับมาของไมเคิลคาริกแหละครับซึ่งมีบทความจาก The Atlantic สื่อของอังกฤษนะครับเขาไปวิเคราะห์มาเขาบอกว่าสรุปจากสถิติตลอดการคุมทีมเนี่ยก่อนที่จะมาแมนยูของคาริกเนี่ยนะครับในการคุมมิดเดิลสโบรหรือว่าโบโรเนี่ยนะฟุตบอลคาริกเนี่ยนะครับเล่น 4-2-3-1 อย่างที่บอกไปแผนนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อยู่แล้วนะคือมันเป็นการกำหนดหน้าที่ให้กับนักเตะต่างหากนะครับว่ามันจะเล่นแบบไหนเล่นยังไงรูปแบบมันจะได้ชัดเจนฟุตบอลคาริกเนี่ยนะเน้นการครองบอลนะครับเพราะว่าตอนอยู่โบโรนี่ครองบอลเยอะนะภาพรวมค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยทำได้มากกว่า 55% ในทุกเกมเฉลี่ยรวมกันเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าการครอบครองบอลของแมนยูน่าจะดูดีเป็นไปตามนั้นนะจากนั้นเนี่ยใช้การผ่านบอลควบคุมจังหวะเปิดช่องเกมรับของคู่แข่ง แต่การเจอกับแมนซิตี้เนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเรื่องได้ แต่นี่คือภาพรวมนะ แล้วก็เน้นการโจมตีเด็ดขาดรวดเร็ว เน้นเกมริมเส้นนะครับ เปิดให้กองหน้าเข้าทำซึ่งในช่วงที่แท็กติกของเขาเบ่งบานและทีมกำลังฟอร์มดีเนี่ย ตอนคุมมิดเดิลสโบรเคยยิงได้ถึง 66 ประตูจาก 30 เกมแรก จนเกิดคำชมจากแฟนๆ เดอะโบโรว่าเป็นฟุตบอลที่โคตรสนุกเลยนะครับ และแน่นอนคราวนี้ก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นกับแมนยูนะ ในเกมแรกนะฮะ หรือว่าการคุมทีมของเขา 17 เกมก่อนที่จะมีการหากุนซือที่แท้จริงเนี่ยเข้ามานะครับในขณะเดียวกันครับเราไปดูทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันหน่อยดีกว่าครับ นี่คือทีมที่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยผลงานของพวกเขานี่โคตรแข็งเลยนะครับ ในการลงสนามตบทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับ ตบทางด้านของ FA ครับมา 11 นะเอ็กเซเตอร์นะครับ ยิงกันแหลกลาน เซเมนโยยิงไป 2 ประตูนะครับ การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ในเกมรุกดอกู เซเมนโยนะครับ ฟิลโฟเดน ซิลวา ทิจนี่ไรเดอร์ คือแบบพูดมาแชร์คีคือมันมีแต่เลี้ยงทะลุทะลวงกระชากลากเลื้อยมี speed และมีความคล่องมีเทคนิคที่ดี ชนิดที่ว่าสามารถเผาผลาญคู่แข่งไปได้ในพริบตานะครับ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นมันก็เป็นช่วงตะกุกตะกักของแมนซิตี้เหมือนกันนะ เสมอ 3 นัดติดเนี่ย เสมอไบรตัน เสมอเชลซี เสมอซันเดอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการที่จะเจอกับแมนซิตี้มันจะต้องแพ้เสมอไป มันอาจจะมีทางสู้และมีทางรอดอยู่ที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทำได้ตามโจทย์หรือไม่นั่นเองนะครับ ถ้าดูจากสื่อต่างประเทศที่วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะครับความแข็งแกร่งของแมนซิตี้อะไรที่อย่าไปยุ่งกับเขา นั่นก็คือหรือว่าต้องหยุดเขาให้ได้นะครับ นั่นคือการจบสกอร์ที่เฉียบคมมากๆนะครับ finishing score chance คือถ้ามีโอกาสเพียงนิดเดียวให้เอลิงฮาลันด์เนี่ยนะครับสามารถเข้าทำได้ ผมมองว่าอันนี้คือหายนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะอะไรครับ เพราะมันมีสถิติที่ชี้ชัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านของเอลิง บราวน์ฮาแลนด์เป็นกองหน้าที่สามารถทำประตูนะครับให้แมนซิตี้ได้มากที่สุดคือ 20 ประตูจาก 45 ประตูที่พวกเขายิงได้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและเป็นคนที่หาช่องในการยิงประตูได้มากที่สุดคือ 4 ครั้งนะครับต่อเกม shot per game เนี่ยนะครับเอลิงฮาแลนด์ดีที่สุด และเป็นนักเตะที่มีเรตติ้งลงสนามดีที่สุดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้โห คือเขาแทบจะครองตลาดพรีเมียร์ทั้งหมดอยู่แล้วอะฮาแลนด์นะครับ และที่สำคัญครับการโจมตีริมเส้น อย่าไปยุ่งเลยนะ แล้วคุณก็ต้องหยุดให้ได้นะครับ คุณจะเอาดาโล่หยุดดอกูได้ไหม เลี้ยงจี้กระชากถึงสุดท้ายเส้นนะฮะ คุณ cut in เข้ามา มีตัวแถว 2 โฟเดนรออยู่แล้ว ฮาแลนด์พร้อมเข้าชาร์จ แล้วยังมีเสา 3 นะครับ ที่จะมีเซเมนโยเข้ามาชาร์จอีกนะครับ หรือว่าขึ้นไปทางขวาเซเมนโยลงมา โอ้โห คือมันทั้งซ้ายทั้งขวาน่ากลัวมากแล้วหน้าเป้านี่ยังโหด คือถ้าโยนมาปล่อยให้ฮาแลนด์หม่งย้อนหรือหม่งทำประตูแค่นี้ก็น่ากลัวพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะต้องป้องกันลูกกลางอากาศค่อนข้างเยอะจริงๆในเกมนี้นะครับ แล้วรวมไปถึงแมนซิตี้เนี่ยการสามารถสร้างโอกาสในการจ่ายทะลุช่องอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขาเลยนะ ถ้าแชร์คีย์ลากตัดเข้าใน ฮาแลนด์เนี่ยเขาจะเปิดพื้นที่อยู่แล้ว เปิดพื้นที่ให้มีตัววิ่งแทงเข้าไปแล้วบอลเนี่ยสามารถไปได้ทั้งซ้ายไปได้ทั้งขวา อันนี้ก็เป็นความอันตรายนะครับ และพวกเขายังสามารถนะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ย ทะลุทะลวงคู่แข่งได้กระจัดกระจายเป็นผุยผงแน่ๆนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยข้อเสียเลยหรือว่า weak point เนี่ยนะครับไม่สามารถนะครับหยุดคู่ต่อสู้ในการสร้างสรรค์โอกาสได้นะครับหรือว่าหยุดได้น้อยเกินไปนะไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังจริงๆครับส่วนสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยดูแล้วน่าจะมีปัญหาพอสมควรหรืออาจจะเป็นปัญหาได้เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรูเบน ดิอาสหรือว่าจะเป็นแนวรับอย่างกวาดิโอนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับอย่างทางด้านของจอห์นสโตนนะครับคือนักเตะตัวหลักของเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บในแนวรับแล้วสร้างปัญหาพอสมควร ตอนนี้ก็เลยจะต้องมาใช้ทางด้านของอาเลเน่นะครับแนวรับ วัย 20 ปี แต่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีไงไม่เสียประตูเจอนิวคาสเซิลนะสุดยอดอยู่นะแล้วเจอกับไบรตันก็ยืนได้นะครับแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับแล้วก็ต้องจับคู่กับทางด้านของคูซานอฟเนี่ยก็เป๊ปเนี่ยพยายามจะใช้งานมันไม่มีตัวเลือกถามว่าดีมากไหมก็อาจจะประมาณหนึ่งแต่ก็ยังมีข้อที่ทำให้กังวลและสงสัยได้เหมือนกันนะขณะที่อาเก้ก็ลงมานะครับมาเตียสนูเนสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ลงทางด้านของริมเส้นก็ต้องมาช่วยกันประคองในช่วงนี้ไปก่อนก่อนที่ตัวหลักเนี่ยจะกลับมาแต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันโหดทุกตัวครับนะครับตรงกลางโรดี้แชคีนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นโฟเดนทิจนี่ไรเดอร์แบร์นาโดซิลวาโดกูเซเมนโยฮาแลนด์ใครก็ได้ครับที่พูดมาเนี่ยมันยิงได้ทุกคนเลยโหดจริงๆครับอ่ะผลงานการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ6นัดหลังสุดเนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3แมนซิตี้ชนะถึง3เลยนะแล้วก็3นัดล่าสุดเนี่ยแมนซิตี้ชนะ 3-0 เสมอ 0-0 และแมนยูชนะ 2-1 ด้วยโอ้โหจะว่าไปนะครับแมนยูก็มีโผล่ชนะมาในช่วง3นัดหลังสุดแมนยูยิงได้6แมนซิตี้ยิงได้9นะครับแมนยูใบเหลือง8ใบนะครับแต่ไม่มีใบแดงก็ไม่มีใครมีใบแดงนะครับในการเจอกันของทั้ง2ทีมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแมนยูมีโอกาสชนะ 33% แมนซิตี้มีโอกาสชนะ 50% และเสมอ 17% นั่นเองและทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้สกอร์เท่าไหร่ฝากคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ
สำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ